หนึ่ง ศูนย์ แปด เล่าเรื่องผี
คาเฟ่แห่งความทรงจำ ตอนที่หนึ่ง การค้นพบคาเฟ่ปริศนา แสงแดดยามบ่ายคล้อย เริ่มอ่อนแรงลง ท้องฟ้าในกรุงเทพยามนี้เป็นสีส้มอมม่วงสวยงาม แต่สำหรับมีนา ช่างภาพฟรีแลนซ์วัย ยี่สิบหก ปี บรรยากาศรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เธอเดินวนไปมาในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง พยายามมองหารถเพื่อนที่จะมารับไปต่างจังหวัด แต่รถก็ยังไม่มาสักที และ จี พี เอส ในมือถือก็ดันมาหลุดสัญญาณเอาตอนนี้ มีนาถอนหายใจเฮือกใหญ่ เธอตัดสินใจเดินไปตามทางเท้าที่แคบๆ และเต็มไปด้วยขยะ เพื่อหาทางออกไปถนนใหญ่ ระหว่างทาง เธอเห็นกำแพงเก่าๆริมถนน กำแพงนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงผนังตึกเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้าง แต่สิ่งที่ทำให้มีนาต้องหยุดชะงักคือ มีประตูไม้เก่าบานหนึ่งตั้งอยู่กลางผนังอย่างประหลาด ประตูนั้นดูไม่เข้ากับกำแพงเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่ามันถูกวางไว้ผิดที่ผิดทาง ความสงสัยเข้าครอบงำมีนา เธอเดินเข้าไปใกล้ประตูไม้บานนั้น และพบว่าบนหน้าประตูมีแผ่นป้ายไม้เก่าๆสามแผ่น แขวนเรียงลงมาอย่างเป็นระเบียบ ป้ายแต่ละแผ่นมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือที่ดูเก่าแก่และเป็นเอกลักษณ์ คาเฟ่แห่งความทรงจำ เปิดเฉพาะผู้ที่มองเห็น และกรุณากลับก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที มีนาอ่านข้อความบนป้ายซ้ำไปซ้ำมาด้วยความงุนงง คาเฟ่แห่งความทรงจำ เปิดเฉพาะผู้ที่มองเห็น และกรุณากลับก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ข้อความเหล่านี้ดูแปลกประหลาดและน่าขนลุก แต่ในขณะเดียวกันก็กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเธออย่างแรง เธอเหลือบมองนาฬิกาบนข้อมือ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว ยังพอมีเวลาเหลืออยู่บ้าง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่มากกว่าความกลัว มีนาตัดสินใจที่จะลองเปิดประตูไม้บานนั้นอย่างช้าๆ เสียงบานพับไม้เก่าๆดังเอียดอาร์ตน่าขนลุก เมื่อประตูเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในกลับทำให้มีนาถึงกับตะลึง มันไม่ใช่ซอยเปลี่ยวหรือถนนใหญ่ที่เธอคาดหวัง แต่กลับกลายเป็นคาเฟ่กลางสวนป่าร่มรื่น แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาต้องต้นไม้ใหญ่ที่เขียวขจี ดอกไม้นานาชนิดเบ่งบานส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ เสียงนกร้องเจี๊ยวเจ้าและเสียงน้ำไหลแผ่วเบาจากลำธารเล็กๆ สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและผ่อนคลาย ราวกับภาพในฝัน ลูกค้าทุกคนในคาเฟ่ดูสงบเงียบ พวกเขานั่งจิบกาแฟ อ่านหนังสือ หรือมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยใบหน้าที่เปี่ยมสุข ไม่มีใครสนใจการปรากฏตัวของมีนาแม้แต่น้อย มีนาเดินเข้าไปในคาเฟ่อย่างช้าๆ เธอเลือกนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างที่มองเห็นวิวสวนป่าได้อย่างชัดเจน ไม่นานนัก บาริสต้าชายหนุ่มหน้าตาสงบ ก็เดินมาที่โต๊ะของเธอ เขามีใบหน้าเรียบเฉย ดวงตาของเขาดูว่างเปล่าและลึกซึ้ง บาริสต้าวางกาแฟดำถ้วยหนึ่งลงตรงหน้ามีนา โดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว แล้วเขาก็เดินกลับไปที่เคาน์เตอร์อย่างเงียบๆ มีนามองกาแฟดำตรงหน้าด้วยความสงสัย เธอหยิบถ้วยกาแฟขึ้นมาจิบช้าๆ รสชาติของกาแฟนั้นขมเข้มอย่างประหลาด ขมกว่ากาแฟดำที่เธอเคยดื่มมาทั้งชีวิต แต่ทันทีที่รสขมนั้นแตะปลายลิ้น ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็พลันปรากฏขึ้นมาในหัวของมีนา มันเป็นความทรงจำของเธอเอง ความทรงจำที่เธอเคยลืมมันไป ตอนที่สอง รสชาติของความทรงจำ รสชาติขมเข้มของกาแฟดำยังคงติดปลายลิ้นของมีนา แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจยิ่งกว่า คือภาพเหตุการณ์ในอดีตที่พลันปรากฏขึ้นมาในหัวของเธออย่างชัดเจน ราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ ภาพเหล่านั้นไม่ใช่แค่ความทรงจำธรรมดา แต่มันคือความทรงจำที่เธอเคยพยายามจะลืมมันไป ความทรงจำที่เจ็บปวดและถูกเก็บซ่อนไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาคือ ภาพของแม่ แม่ของเธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้า โดยใบหน้าที่บึ้งตึง และแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ มือของแม่กำลังเงื้อขึ้น แล้วฟาดลงมาบนร่างกายของมีนาอย่างแรง มีนารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เสียงร้องไห้ของตัวเองในวัยเด็กดังก้องอยู่ในหู ภาพนั้นฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกเจ็บปวดและความหวาดกลัวในวัยเด็กหวนกลับมาอีกครั้งอย่างสมจริง ภาพที่สองเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เป็นภาพของความรักครั้งแรกของเธอ ชายหนุ่มผู้เป็นรักแรกกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยใบหน้าที่เศร้า เขาหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำลาใดๆ ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดในใจของมีนา ภาพนั้นฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีนารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง ความสับสน และความรู้สึกไร้ค่าที่เคยกัดกินหัวใจของเธอในอดีต ภาพที่สามปรากฏขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง เป็นภาพของเพื่อนสนิทของเธอที่นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นถนน เสียงหวอของรถพยาบาลดังสนั่นหวั่นไหว เสียงกรีดร้องของผู้คนรอบข้าง ภาพนั้นคืออุบัติเหตุร้ายแรงที่พรากชีวิตเพื่อนสนิทของเธอไปอย่างกระทันหัน มีนารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ความรู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถช่วยเพื่อนไว้ได้ และความบอบช้ำทางจิตใจที่เธอพยายามจะลืมมันมาตลอด ภาพแล้ว ภาพเล่า ความทรงจำที่เจ็บปวดและถูกกดทับไว้ในส่วนลึกของจิตใจของมีนา ถูกคาเฟ่แห่งนี้ขุดขึ้นมาให้เธอได้ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ราวกับเป็นการลงโทษ หรือเป็นการบังคับให้เธอต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญ มีนาเริ่มสับสน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลุดเข้าไปในวังวนของความทรงจำที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอไม่สามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งไหนคือความจริง สิ่งไหนคือภาพหลอนที่คาเฟ่นี้สร้างขึ้นมา เธอพยายามจะลุกออกจากโต๊ะ แต่ร่างกายของเธอกลับหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น เธอเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาบนผนังของคาเฟ่ ตัวเลขบนหน้าปัดดูเหมือนจะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดอ่อนๆที่เคยส่องเข้ามาในคาเฟ่เริ่มจางหายไป บรรยากาศรอบข้างเริ่มมืดสลัวลงเรื่อยๆ เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้นชัดๆ ติ๊ก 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 สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที มีนาพยายามจะลุกออกจากร้านอีกครั้ง แต่ร่างกายของเธอกลับขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ความหวาดกลัวเข้าครอบงำเธอ บาริสต้าชายหนุ่มที่เคยมีใบหน้าสงบนิ่ง บัดนี้เขามองมาที่เธอด้วยแววตาที่เศร้า แววตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความจริงบางอย่างที่น่าขนลุก บาริสต้าเดินเข้าใกล้มีนา และพูดเพียงคำเดียวด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ก้องกังวาน คุณเห็นร้านนี้ แปลว่าคุณยังติดอยู่กับอดีต และจากนั้นแสงสว่างในคาเฟ่ก็พลันดับลง ความมืดมิดเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนที่สาม เวลาที่หมดลง เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้น สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ทันใดนั้น ลูกค้าในร้านที่นั่งจิบกาแฟกันอย่างหนาแน่น กลับหายไปทั้งหมด พลันแสงสว่างทั้งหมดในคาเฟ่ก็ดับลง ความมืดมิดเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างกระทันหัน มีนาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับหายไปในความมืดมิดนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในห้วงลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด และจากนั้นไม่มีใครพบมีนาอีกเลย เพื่อนของมีนาที่รอรับเธอไปต่างจังหวัด พยายามติดต่อเธอทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ โทรศัพท์ของมีนาปิดไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน ไม่มีใครพบร่องรอยของเธอเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงในโลกนี้ วันเวลาผ่านไป ซอยเปลี่ยวแห่งนั้นยังคงเป็นซอยเปลี่ยวเช่นเดิม กำแพงเก่าๆริมถนนยังคงตั้งอยู่ตรงนั้น อย่างเงียบงัน ไม่มีใครสนใจมัน ไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆ ไม่มีประตูที่กำแพง และป้ายใดๆ ติดอยู่ แต่ในวันหนึ่ง มีเด็กสาวอีกคนหนึ่ง เดินผ่านกำแพงเก่าๆนั้น เธอเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาที่กำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกเรียน เธอเดินไปเรื่อยๆ อย่างเหม่อลอย แต่แล้วสายตาของเธอก็พลันไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่างบนกำแพงเก่าๆนั้น เธอหยุดเดินแล้วจ้องมองไปที่ประตูไม้เก่าบานหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางผนังอย่างประหลาด และบนหน้าประตูนั้น แผ่นป้ายไม้เก่าๆสามแผ่น ยังคงแขวนเรียงลงมาอย่างชัดเจน นั่นคือ คาเฟ่แห่งความทรงจำ เปิดเฉพาะผู้ที่มองเห็น กรุณากลับก่อนเวลา สิบเจ็ดจุดห้าเก้า น เด็กสาวมองป้ายทั้งสามแผ่นอย่างชัดเจน และความอยากรู้อยากเห็นก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ เธอเฝ้ามองประตูไม้เก่าที่ไม่น่ามีอยู่ได้ ปรากฏขึ้นกลางผนังอีกครั้ง